สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการพระไตรปิฎกอ่านง่ายโดยดรแหลมนะครับแต่ผมดรศักดิ์ก็มาร่วมแจม ในรายการนี้นะ พระไตรปิฎกอ่านง่ายก็เป็นเรื่องราวที่เราได้ เรียบเรียงศึกษาค้นคว้าพระไตรปิฎกแล้วก็ทำให้ง่ายนะจะพิมพ์เป็นเล่มนะเราจะทำเป็น อีบุ๊กจะทำเป็นพอดแคสต์นะเพื่อที่จะให้ประชาชนได้ อ่านง่ายขึ้นเข้าถึงง่ายขึ้นนะครับ วันนี้ผมได้จะมาเล่าเรื่อง ในพระไตรปิฎกเล่มที่สิบนะฮะ ว่าด้วยเรื่องของเจ้าปายาสินะเรื่องปายาสิสูตรนะฮะ มีอะไรดีในเรื่องนี้ผม จึงจะนำนำมาเล่าให้กับท่านผู้ผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับ เรื่องเจ้าปายาปายาสิสูตรเนี่ยก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่า น่าสนใจแล้วก็ เราคุ้นเคยกับผู้คนรอบข้างของเรานะครับ เรื่องเรื่องก็มีอยู่ว่ามีเมืองหนึ่งชื่อเสตพะนะเสตพะแล้วก็มีเจ้าผู้ครองเมืองนะนะจะเรียกว่าพระเจ้าเจ้าผู้ครองเมืองเรียกว่าผู้ว่าราชการเมืองเนี่ยในสมัยปัจจุบันก็ได้นะ นะครับชื่อปายาสินะ ปายาสิเนี่ยเจ้าปายาสิเนี่ยเขามีปกติอย่างหนึ่งคือไม่เคยเชื่อว่าโลกหน้ามี นะไม่เคยเชื่อเชื่อว่าโลกหน้ามีวันนั้นเนี่ยเผอิญว่ามี พระอรหันต์รูปหนึ่งได้เข้าไป ได้เข้ามาพักในเมืองนี้ชื่อว่าพระ สมณกุมารกัสสปะนะสมณกุมารกัสสปะ ได้เข้ามาพักในเมืองท่านเจ้าปายาสีได้ข่าวก็เลย อยากจะไปเยี่ยมอยากจะไปพูดคุยด้วยนะ เจ้าปายาสีเนี่ยเขาก็มีความเขาก็มีความเชื่ออยู่ว่าโลกหน้าไม่มีเพราะอะไรเขาเชื่อว่าเมื่อโลกหน้าไม่มีเนี่ยการทำบาปก็ไม่มีผลการทำดีก็ไม่มีผลไม่ไม่มีผลอะไรทั้งนั้นนะนะนะครับก็เลยไปถามไปคุยกับพระ สมณกุมารกัสสปะที่ว่านี่นะครับ เขาก็แสดงความเห็นในเรื่องนี้นะครับ คำพูดหรือยกตัวอย่างที่พระ ท่าน สมณกุมารกัสสปะยกตัวอย่างให้พระเจ้าปายาสีน่าสนใจนะครับความจริงผมเมื่อเมื่อไม่กี่อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมก็ไปเจอเพื่อนผมคนหนึ่งเนี่ยก็พูดคำเดียวกันเลยนะครับผมก็เล่าเรื่องนี้ก็ฟังกันว่าเขาก็ไม่เชื่อว่าโลกหน้าโลกหน้ามีนะเขาก็เขาก็พูดอย่างนั้นนะ เเจ้าปายาสีเขาบอกว่าถ้าโลกหน้ามีเนี่ยนะเขาเคยไปเยี่ยมคนที่ป่วย คนที่ป่วยใกล้จะตายเนี่ยนะแล้วก็ก็บอกว่า พอตายแล้วถ้าก็เกิดตายไปแล้วเนี่ยนะไปเกิดที่ไหนช่วยบอกด้วย บอกงี้นะ ไปเกิดเขาบอกว่าไม่เคยเห็นคนที่ตายเนี่ย ตายแล้วกลับมาบอกเลยมันเขาก็ไม่เชื่อว่าโลกหน้ามันมีนะผู้ป่วยทั้งหลายหลายไม่เห็นไม่เห็นผู้ที่เพิ่งจะตายไม่มีใครบอกเลยนะ พระกุม พระสุมาณกุมารกัสสปะเนี่ยก็ยกตัวอย่างอยู่สองสามเรื่องก็ยกตัวอย่างเหมือนโจร ก็บอกว่า โจรที่ ที่กำลังจะถูกพระราชาลงอาญาเนี่ย นะโจรถูกพระราชาลงอาญาเนี่ย ถูกจับถูกจับไปแล้วกำลังจะกำลังจะฆ่าตายกำลังจะฆ่า ตัดคออะไรก็แล้วแต่ในสมัยเก่านี่นะ พระ สมณกุมารก็บอกว่า โจรเนี่ยมันสามารถที่จะบอกได้ไหมว่า เดี๋ยวอย่าเพื่อตัดคออย่าเพื่อประหารข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะกลับไปบอกญาติก่อน นะ มันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมมันไม่มีไม่มีคนไหนที่บอกว่าให้กลับไปบอกญาติก่อนเนี่ยนะเราให้กลับมาฆ่าตัวตายถูกฆ่าตายไม่ก็ไม่มีนะ นะหรือแม้แต่ตอนตายไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดไปยมบาล ยมบาลกำลังจะกำลังจะเอาเข้าไปชำระกรรมทั้งหลายแหล่เนี่ย คนคนนี้จะบอกว่าเอออย่าเพื่อชำระกรรมข้าพเจ้าหน่อยได้ไหมข้าพเจ้าจะขอกลับไปบอกญาติเป็นไปได้ไหมนะพระกุมารสมณกุมารก็ถามคำถามนี้เจ้าปายาสีก็บอกเป็นไม่ได้ท่านก็บอกเหมือนกัน คุณท่านเนี่ยนะจะให้คนที่ตายไปแล้วมาบอกว่าเอ้ยเกิดไปเป็นอะไรเป็นอะไรเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่ามันไม่มีเขาก็ไม่ปล่อยให้ท่านเนี่ยมาบอกญาติหรอกนะมันจึงไม่มีคนเนี่ยกลับมาบอกญาติท่านท่านทั้งหลายเนี่ยนะ อีกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือพวกเทวดา ท่านก็ท่านปายาสีบอกว่าถ้าเขาทำดีแล้วไปเกิดในสวรรค์ก็กลับมาบอกสิว่าเปิดเกิดในสวรรค์เจ้าปายาสีก็บอกว่าเวลาในสวรรค์เนี่ยมันต่างจากเวลาในโลกมากนะนะครับเพียงแค่วันเดียวอาจจะเป็นร้อยปี นะเป็นร้อยปีในในโลกมนุษย์เนี่ยนะมันพอเทวดาเหล่านี้ที่ไปเกิดในสวรรค์เนี่ยนะแล้วก็ จำคำของเจ้าปายาสีว่าช่วยมาบอกข้าพเจ้าที่เถิดว่าท่านเกิดในสวรรค์เนี่ยเพียงแค่คิดว่าจะมามาบอกเนี่ย ท่านทั้งหลายในโลกก็ตายไปหมดแล้วนะครับมันมันใช้เวลาต่างกันอันนี้ก็เป็นเหตุเหตุผลหนึ่งว่าถ้าเจ้าปายาสีนี่นะหวังว่าคนที่ตายแล้วเนี่ยจะกลับมาบอก มันเป็นไปไม่ได้เพราะเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้อีกอย่างหนึ่งนี่นะท่านยกตัวอย่างว่าเหมือนกับคนที่มัน มันจมอยู่ในอยู่ในท่อ ในถังอุจจาระนี่นะถังส้วมของเรานี่นะ พอพอพอเจอในถังพอเข้าไปอยู่ถังส้วมถูกจับขึ้นมาแล้วทำความสะอาด นะทำความสะอาดเรียบร้อยดีงามนี่นะนะสวยงามแล้วนี่นะถามว่าจะกลับไปในถังส้วมอีกไหม ก็ไม่กลับอ่ะ นะไม่กลับแล้วเหมือนกันนะเขาเกิดเขาตายจากโลกนี้ไปแล้วเขาไปอยู่ในภพอื่นๆที่มันดีกว่า จะให้เขากลับมาสู่โลกเนี่ยซึ่งมันสกปรก นะเช่นไปอยู่ในสวรรค์เนี่ยมันสกปรกเนี่ยคนเหล่านี้ก็ไม่ก็ไม่กลับมาบอกท่านแน่นอนเพราะไอ้การที่ท่านบอกว่า ไม่เห็นคนที่ตายไปแล้วเนี่ยกลับมาบอกเลยว่าไอ้ตายแล้วไปเกิดที่ไหนเนี่ยมันจึงเป็นสิ่งซึ่งเป็นไปได้ว่าเขาจะไม่กลับมาบอกด้วยเหตุผลอย่างที่ว่าใช่ไหมอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ในพระไตรปิฎกนะครับที่บอกว่าทำไม คนที่ตายไปแล้วจึงไม่กลับมาบอกเราว่าตายแล้วไปเกิดที่ไหนยังไงแล้วทำให้คนจำนวนหนึ่งก็ลุ่มหลง ก็เมื่อมันมันไม่มันไม่ไม่กลับมาเกิดตายแล้วมันขาดศูนย์เนี่ยเราจะต้องทำความดีไปทำไม ใช่ไหมทำบุญกุศลไปทำไมมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างผมคิดว่าในพระสูตรฉบับนี้นะในเรื่องนี้เรื่องเจ้าปายาสีสูตรเนี่ยก็จะเป็นตัวอย่างที่ทำให้พวกเราทั้งหลายได้ ได้คิดเทียบเคียงนะนะครับนะในเรื่องราวที่ดีๆนะที่จะเป็นประโยชน์ต่อเรานะครับพระไตรปิฎกอ่านง่ายนะมีเรื่องราวที่ง่ายๆอ่านง่ายเข้าใจง่ายอีกเยอะเลยครับก็เชิญชวนให้ท่านทั้งหลายได้ติดตามนะ ศึกษาเรียนรู้นะฮะจะเป็นประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของพวกเรา วันนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ